สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นเอ่อ WA สามสองศูนย์ เจ็ด นะฮะอ่าเป็นรุ่นเจ็ดนะครับตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย KOMATSU เขานะครับตัวนี้นะครับไซส์บุ้งกี่ standard ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไซส์บุ้งกี่ สาม คิว นะครับนี่นะครับเป็นไซส์บุ้งกี่ สาม คิว นะครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับสภาพบอดง body แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับมาเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะครับบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับเขาจะใช้ยางขนาดมาตรฐานที่เบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นยางมาตรฐานของไซส์ สาม คิว เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับพอเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเอ่อการออกตัวของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างไวกว่าพวกเกียร์ torque ธรรมดานะครับอ่าแล้วก็ระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะใส่เป็นแบบ automatic นะครับอ่าผลักขึ้นผลักลงเหมือนโฟล์คลิฟต์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของเอ่อเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแนะนำด้านบนต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับบันดงบันไดบังโคลนของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายนะครับ เนี่ยนะครับเนี้ยบนะครับเนี้ยบหมดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสภาพ body ด้านหลังของเขานะครับก็ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับรูปทรงเขาก็จะดู modern ดูทันสมัยนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็พัดลมไฮดรอลิกด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบแบบใหม่นะครับเป็นระบบเอ่อไฮดรอลิกนะครับความเร็วของรอบพัดลมเขาเนี่ยก็จะหมุนหมุนเร็วตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับยิ่งเครื่องยนต์ร้อนนะครับเขาก็จะยิ่งหมุนเร็วเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะลิงก์ไปอยู่ที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ช่วงท้ายเวทท้ายเขาสวยมากนะครับบอดง body เขาเนี้ยบเลยนะครับ นี่นะครับรูปทรงใหม่นะครับโฉมใหม่ modern ทันสมัยนะครับ บังโคลนบังโคลนก็สวยงามนะครับตามสไตล์รถใหม่เลยนะฮะเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีรอยแตกอะไรของเนื้อไฟเบอร์เลยนะครับอันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้เอ่อพอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นบังโคลนไฟเบอร์แบบนี้นะครับเพิ่มความเบานะครับ นี่นะครับแล้วก็ทนนะครับตัวนี้ทนนะครับไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับหัวกงหัวเก๋งไม่มีรอยผุเลยนะครับ นี่นะครับชุดแขนของเขานะครับก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับนี่นะครับ พวกตรงเตงกระดูกมงกระดูกหมานี่เนี้ยบเลยนะฮะไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ สวยนะครับผมให้ดูอกกันนิดนึงนะครับ นะฮะ ปกเดิมสวยดูง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนถัดไปนะครับ เป็นส่วนของด้านบนหัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าเขามีสภาพหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมไป ขึ้นมาในส่วนของห้องเก๋งนะครับเนี่ยนะครับเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับเบาะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าเบาะรุ่นเจ็ดของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้หมดเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นเบาะของพวกตระกูลรุ่นเจ็ดนะครับเนี่ยนะครับ เป็นเบาะรับแรงกระแทกแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับรูปทรงสวยนะครับอ่าแล้วก็พอเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไซส์สามคิวขึ้นมานะครับ control มาตรฐานของเขาเนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับอ่าเป็น control คู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันในการใช้เกียร์นะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับระบบการใช้งานของเขาเนี่ยเอ่อโหมดของเขาเนี่ยจะมีแค่ระบบเกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับอ่าจะเป็นเกียร์ออโต้แบบใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังจะสามารถเลือกปรับเกียร์ได้ว่าว่าเราจะให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับ อย่างที่ให้ผมได้ชี้ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับอ่าพอเป็นปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับ เราก็มาเลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่นะครับแล้วก็เกียร์ก็ผลักหน้าผลักหลังเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะอ่าเป็นหน้าจอสีแบบนี้เลยนะครับ เวลามองเนี่ยก็จะสะดวกสบายตานะครับ พวกเกียร์ต่างๆ ก็ใช้ได้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยนะครับ ด้านขวาของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวเอ่อ control แอร์นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูข้างล่างตะกี้นะครับเนี่ยนะฮะ หน้าจอชัดใสกิ๊กนะครับ อารมณ์เหมือนก็อารมณ์มันก็จะเหมือนกับรถยนต์กล้องหลังบ้านเราเลยนะครับอ่ากล้องหลังรถยนต์บ้านเราเลยนะฮะเนี่ยนะฮะมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับ หน้าจอชัดกิ๊กเลยนะฮะกล้องยังทำงานดีอยู่นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นพวกเอ่อปุ่มเปิดปิดไฟต่างๆนะครับ ผมเนี่ยนะครับ สวยนะครับ ตรงโคนแขนนี่ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นเจ็ดนะครับด้วยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นเจ็ดเนี่ยเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟร์นะฮะด้านหลังของเครื่องยนต์เขาก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับดูเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เนี่ยนะฮะพอเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟร์ปุ๊บ รถเนี่ยก็จะไม่ปล่อยควันดำออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะครับ นะฮะเหยียบยังไงก็ไม่ออกมานะครับควันดำนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเอ่อทำงานได้ไวนะครับ ประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ความแรงของแขนบุ้งกี่เขาให้ดูกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นะก็ตามสไตล์รถใหม่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ความไวนะครับ เขาจะขับนิ่มนะครับเนี่ยนะครับ ผมใช้แค่นิ้วคุมนะครับ ลูกค้าดูนะครับ ใช้แค่นิ้วคุมแค่นี้นะครับเนี่ยนะฮะก็จะไปตามไม้ตามมือนะครับ ขับง่ายนะครับ แล้วก็ความแรงของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ไวตามไม้ตามมือนะครับ นะครับ จังหวะยกแขนจังหวะเอาแขนลงของเขาก็ถือว่าไวนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยนะกดตัวก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะฮะเนี่ยนะครับพอมาเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บปั๊มมันก็จะยังแบบยังทำงานเสถียรนะครับแล้วก็แน่นมากๆนะครับทำงานแรงเร็วนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าตัวรถตักคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรอัดด้านบนได้เช่นเคยนะฮะอ่าผมจะมีรูปรายละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็มีวิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถเอ่อ add ไลน์มานะครับแล้วก็ขอไลฟ์สดวิดีโอไลฟ์สดที่ตัวรถได้เลยนะฮะผมจะพาไปดูในจุดต่างๆที่ลูกค้าอยากจะดูนะครับเนี่ยนะฮะก็จะพาไปดูแบบละเอียดเลยนะครับละเอียดอารมณ์เหมือนลูกค้ามาดูเองเลยนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมานะฮะอันนี้นะครับก็มี choice ให้เลือกเออมีตัวเลือกให้เลือกหลายแบบนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและก็ความสบายใจของลูกค้านะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพหัวเก๋งคร่าวๆของเจ้าคันนี้นะครับนะฮะก็ถือว่าสวยงามตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่าเจ้าคันนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์รุ่นอะไรแล้วก็มีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับก็อย่างรู้กันอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะพอเป็นรถไซส์นี้นะครับเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับซึ่งตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเขาใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ KOMATSU โดยตรงเลยนะครับเครื่องเขาจะเป็นตัว KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็สามารถซื้อกงซื้อกองซื้ออะไรได้ที่ศูนย์บ้านเราได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีสภาพเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีจุดรั่วซึมตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ นะครับ เครื่องยนต์เขาก็สวยเรียบเนียนเลยนะครับแล้วก็พอด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟร์นะครับเครื่องเขาจะทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆเลยนะครับแล้วก็สังเกตนะครับควันนี่แทบไม่ออกมาเลยนะฮะนะครับไม่ว่าจะเบิ้ลยังไงก็ควันก็ไม่ออกมานะครับอย่างที่อาจได้โชว์ให้ดูที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยนะครับอ่าไว้กันแบตเตอรี่รั่วนะครับตัวนี้หลังจากใช้งานเราก็สามารถมาตัดไฟตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ไปในตัวอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูในฝั่งเทอร์โบกันครับฝั่งเทอร์โบก็สวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับด้วยความที่เป็นรถรุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์เขาก็จะค่อนข้างกิ๊กเลยนะครับแล้วก็แล้วก็อย่างที่อาจได้ดูตะกี้นะครับก็จะไม่มีจุดรั่วซึมใดๆของเครื่องยนต์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของเทอร์โบกันบ้างครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าสวยเช่นกันนะ นะครับเครื่องยนต์สวยมากๆนะครับ แล้วก็ช่อง service แผงหม้อน้ำช่องทำความสะอาดหม้อน้ำของเขาเนี่ยก็สามารถ service ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เดิน service ได้สองฝั่งเลยนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่มีแบบว่าเครื่องยนต์ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์ก็ต้องสวยอยู่แล้วนะ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าตัวรถตัก สามสองศูนย์เจ็ด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรของอัดด้านบนได้เช่นเคยนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรของอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอโทรมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอาจจะส่งวิดีโอนะครับตอนนี้เขาขับทดลองใช้งานหน้าร้านกว้างๆนะครับส่งให้ลูกค้าดูกันก่อนอีกทีนึงนะครับเพื่อพิจารณาเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถตัวจริงที่ร้านนะครับก็รบกวนนัดวันเวลาล่วงหน้าก็อาจได้ที่เบอร์โทรด้านบนก่อนนะครับอ่าโทรมานัดวันล่วงหน้าก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเผื่อถ้าเกิดลูกค้าเดินทางมาปุ๊บเนี่ยโดยที่ไม่ได้แจ้งกล่าวนะครับบางทีรถคันนี้นะครับอาจจะมีลูกค้าเจ้าอื่นนะครับจองกลางอากาศไปแล้วซึ่งจะทำให้ลูกค้าที่เดินทางมานะครับอาจจะเสียเที่ยวไปฟรีๆนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับก็สามารถโทรมาขอวิดีโอไลฟ์สดกับอัดได้เช่นกันนะฮะอ่าอาจจะพาไปดูตามจุดต่างๆของตัวรถเลยนะครับแบบละเอียดเลยนะครับตามจุดที่ลูกค้าอยากดูเลยนะครับเหมือนอารมณ์ลูกที่ลูกค้ามาดูเองเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมานะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นบริการอีกอย่างหนึ่งที่ร้านทำให้ลูกค้านะครับเนี่ยนะครับสวยนะครับคันนี้นะครับมาสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อมาเลยนะครับสำหรับวันนี้ไอ้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว สามสองศูนย์เจ็ด วันนี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ